สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นครินทร์ สาลีทองนะครับ หมอป้างนะครับ สายระบายในทางการแพทย์เนี่ยใช้เพื่อการระบายนะครับ สิ่งที่อยู่ในร่างกายคนไข้เพื่อออกสู่ภายนอกนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดการคั่งนะครับ การระบายสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ ทีนี้สำหรับสายระบายเนี่ยในเคสที่ทำนมคืออะไร สายระบายในเคสที่ทำนมเนี่ยหลักๆเนี่ยเราใส่เพื่อป้องกันการเกิดเลือดคั่งนะครับ ลักษณะสายเนี่ยจะเป็นสายเล็กๆนะครับ แล้วก็มีท่อมีรูข้างในนะครับ เป็นท่อสายพลาสติกนะครับที่เป็น sterile นะครับ โดยหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ย หมอจะใส่สายระบายเข้าไปในช่องอกเรานะครับ ช่องคือเป็น pocket นะครับที่เสริมเต้านมนะครับ หมอจะใส่เอาไว้นะครับ ถ้าหากว่ามีเลือดอะไรที่มันไหลออกหลังจากผ่าตัดแล้วนะครับ เลือดนี้จะถูกระบายผ่านสายระบายนะครับ ออกสู่ภาชนะนะครับ ซึ่งเป็นขวดแก้วที่ sterile นะครับ แล้วพอมันหยุดเราก็ทิ้งนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยสายระบายนะครับ เราจะคาไว้ พอหมดหน้าที่ของมันแล้วก็ออก เช่น ถ้าหากว่าเราใส่สายระบายนะครับ เพื่อลดป้องกันการเกิดเลือดคั่งนะครับ ในเคสที่เสริมนมนะครับ พอเลือดเราหยุดนะครับ เราก็เอาสายระบายนั้นออกไปนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็ไม่ควรเกิน 24 ชั่วโมงนะครับ 1-2 วันแค่นั้นพอนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่คาไว้อย่างนั้นเนี่ยเชื้อโรคนะครับที่อยู่จากภายนอกจะสามารถ retrograde คือย้อนศรนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วลามเข้ามาในโพรง หน้าอกของเรานะครับ ที่เราผ่าตัดเสริมไป แล้วในโพรงหน้าอกเนี่ยจะมีเลือดนะครับ ซึ่งเป็นอาหารอย่างดีของแบคทีเรียนะครับ จะทำให้เกิดการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ลุกลามใหญ่โตนะครับ ถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เมื่อหมดหน้าที่ของมันนะครับ เราต้องเอาออกนะครับ ถามว่ามีข้อเสียไหม มีแน่นอนครับ ก็คือสายระบายเนี่ย มันจะเป็นท่อพลาสติกแข็งนะครับ ถ้าหากเราใส่ในร่างกายเนี่ย มันจะรู้สึกระคายเคืองในร่างกายนะครับ มันจะมีอะไรที่สีอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะงั้นเนี่ยคนไข้หลังผ่าตัดที่สบายขึ้นนะครับ แล้วก็ลดความเจ็บปวดนะครับ ในบางศัลยแพทย์บางท่านนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ใส่นะครับ แต่บางท่านเนี่ยถ้าหากว่าเอา safe ไว้ก่อนก็จะใส่เอาไว้นะครับ เพราะนั้นไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ขึ้นกับศัลยแพทย์พิจารณาแล้วก็ข้อมูลประกอบนะครับ ระหว่างการผ่าตัดนะครับ แล้วก็ตรวจคนไข้นะครับ ในการตัดสินใจในแต่ละเคสครับ ครับ และข้อเสียที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ คือตัวสายระบายเนี่ยเราถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าหมดหน้าที่นะครับ เราต้องรีบเอาออกนะครับ เพราะว่าร่างกายจะถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับ และบางครั้งสายระบายเนี่ยจะทำให้มีช่องทางที่เชื้อโรคจะย้อนศรติดเชื้อเข้าไปในโพรงเต้านมของเรานะครับ ทีนี้ถามว่าจำเป็นต้องใส่หรือไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ คือถ้าหากว่านะครับ โดยทั่วไปส่วนตัวหมอนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ทุกเคส แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่ทุกเคสไม่ใส่นะครับ ความหมายว่าคือว่าถ้าหากว่าคนไข้นะครับที่เราผ่าตัดนะครับ แล้วหมอเช็ค stop bleeding คือหยุดเลือดนะครับ ได้ดีแล้วนะครับ ดูแล้วนะครับว่าคนไข้มีภาวะเสี่ยงที่จะเกิดเลือดออกหลังผ่าตัดนะครับ ศัลยแพทย์เนี่ยก็อาจจะพิจารณาไม่ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเคสไหนนะครับที่ ผ่าตัดแล้วเนี่ยในระหว่างผ่าตัดดูแล้วว่าเลือดเนี่ยหยุดยากนะครับ ถ้าไม่ใส่สายระบายอาจจะมีความอันตรายที่จะเกิดเลือดคั่งได้ ศัลยแพทย์จะพิจารณาใส่เอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ขึ้นกับ finding หรือว่าข้อมูลที่เราเห็นในระหว่างผ่าตัดเป็นหลักนะครับ แล้วก็ขึ้นกับตัวคนไข้เป็นหลักนะครับ